ครับก็สิพาท่านมาเบิ่ง ความสวยงามสะพานมิตรภาพ ไทย ลาวครับ อันนี้ผมข้ามจากฝั่ง ลาวครับผ่านฝั่งลาวก็สิผ่านด่านผ่านไอ้ ด่านตรวจจุดตรวจอิหยังไปแต่ว่าในอันจุดตรวจเพิ่นก็ห้ามถ่ายภาพให้ถ่ายวิดีโอเนาะผมก็ถ่ายเฉพาะทาง เฉพาะทางแล้วก็เฉพาะสะพานที่มีความสวยงามให้ท่านได้เบิ่งนะครับนำมาให้ท่านเบิ่งมื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ฝั่งลาวอยู่ครับ ตอนนี้ใกล้สิฮอด กำลังเข้าประตูด่านครับภาษาก็จะเป็นภาษา ภาษาลาวเนาะครับฟังทั้งนี้ รถบรรทุกก็จะไปด้านขวา แล้วก็ซอกสองข้างซ้ายจะเป็นรถโดยสารแล้วก็ ช่วงกลางก็จะเป็นรถ รถน้อยเนาะครับรถเก๋งรถปิกอัพ ก็สิพาท่านมาเบิ่งความสวยงามนะครับแล้วก็ ส่วนด่านตรวจด่านหยังก็บ่ได้เอาลงไปถ่ายไปหยังเอาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ห้ามเนาะครับแต่ว่าก็มี คนมาถ่ายถึงสะพานถ่ายวิวสะพานถ่ายวิวหยังก็ ก็คนก็พากันมาชมเต็มแล้วครับมาถ่ายวิดีโอถ่ายหยังเต็มแล้วอยู่อันสะพาน เพิ่นก็จะห้ามเฉพาะตรงไอ้ที่ในอัน ตู้เนาะตู้ที่เพิ่นเช็คกันเนาะเนาะครับ นี่ก็จะเป็นรถลาวครับ รถจากประเทศลาวกำลังรอสิข้ามไปฝั่งไทยกัน ก็จะมีโกดังอยู่ฝั่งไทยไปขนของจากฝั่งไทยมา บางคันก็ขนจากฝั่งลาว มาฝั่งไทยบางคนก็ขนจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวเนาะครับ มีรถไทยที่ขนจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวก็เยอะแยะ ตอนนี้ก็ช้านิดนึงเนาะครับรอเพิ่นขยับเดี๋ยวจะได้เบิ่งสะพาน ล่ะครับว่าสวยงามขนาดใดครับเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดได้สวยงามเลยครับ รถคันข้างหน้าสองคันนี่ก็เป็นรถลาวนะครับ พวงมาลัยเพิ่นก็อยู่ข้างซ้ายของเฮาก็พวงมาลัยอยู่ข้างขวา นี่ก็จะเป็นภาษาลาวครับ เขียนว่ารถบรรทุก รถโดยสารสอง ตอนนี้กำลังออกจากผ่านด่านไปที่นี่จีไปเขาจะเปลี่ยนจากอยู่ฝั่งลาวเขาแล่นเลนขวานะครับเขาไปพุ่นเขาก็ต้องไป แล่นเลนซ้ายแต่เขาจะเปลี่ยนเลนกันอยู่ในอัน อยู่ในฝั่งลาวนี่แหละครับมันจะเป็นสี่แยก สี่แยกเขาจะเบี่ยงไปข้างซ้าย ขาลงมาจากไทยก็จะเบี่ยงมาข้างขวานะครับ ก็จะไปฮอดทางเบี่ยงก็ ก็จะมี ด่านอีกด่านหนึ่งนะครับตรวจคอยจะจดทะเบียนรถว่าคันใดเข้าคันใดออก ครับก็จะมีพนักงานคอยแต่นั่ง เขียนทะเบียนทุกคันครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ไปเอา ใบพาสปอร์ตจากกันเพื่อนเฮ็ดไว้ท่าแล้วเนาะครับ ก็มี ก็คือว่าเที่ยวประจำเพิ่นก็เฮ็ดไว้ท่าก็ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนเดินเดินทางไปแล้วครับ ออกจากด่านแรกนี่เขาก็ไป ด่านที่สอง เมื่อกี้นี้ยังอยู่ลานด่านแรกอยู่ครับผมเว้าผิด ด่านจดหมายเลขทะเบียน วันนี้เข้าไปด่านสองก็จะเป็นด่านที่ จดหมายเลขทะเบียนเนาะครับ นี่คือด่านที่สองกำลังผ่าน รอจดหมายเลขทะเบียนเท่าละคัน ภาษาก็จะเป็นภาษาลาวนะครับ กำลังลงคลิป YouTube อยู่ ตอนนี้ก็เข้าประตูสู่แม่น้ำโขง ประตูสู่สะพาน สี่แยกตัดกันตรงนี้ก็คือ ก็เอาเปลี่ยนจากแล่นขวาไปแล่นซ้ายนะครับ สี่แยกนี้ ก่อนจะข้ามสะพานจากลาวกับไทยก็ เปลี่ยนจากเลนขวาไปแล่นเลนซ้ายตอนนี้เขาก็แล่นขึ้นสะพานไปก็ความงามก็งามเลยครับสะพาน เพิ่นก็เฮ็ดได้สวยงามมากเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงระยะทางก็จะ น่าจะประมาณแม่น้ำโขงน่าจะประมาณสองโลถึงสามโลประมาณนี้แหละครับก็ แม่น้ำโขงน่าจะประมาณสองโลแต่ว่าสะพานน่าจะประมาณสามโลเพราะว่า ก็ความยาวมันก็ข้ามข้ามถนนฝั่งไทยมาอีก มายังลานจอดเนาะครับ ก็ก็มันลงตรงอัน ติดกับแม่น้ำเลยก็กี่ประมาณสองโลเลยนะครับแต่อันนี้เฮาก็อันนี้นี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดไปไกลเนาะครับ ก็รถลาวเพิ่นก็แซงไป ข้างซ้ายของฝั่งไทยก็จะเป็น วิวนะครับวิวได้ชมสำหรับผู้ใดมาถ่ายรูปถ่ายหยัง ถ่ายรูปเมืองนครพนม ครับเป็นสะพานแห่งที่สามนครพนม สะพานไทยลาวมิตรภาพแห่งที่สาม ครับนี่ก็ ข้ามแม่น้ำมาแล้วนะครับ แต่สะพานก็ยังยาวยาวยาวข้ามถนนอันติดกับอันถนนเลียบแม่น้ำโขงอยู่ เพื่อมาลงยังด่านไทย เพราะว่า เพราะว่าเลาะแม่น้ำก็ก็สถานที่ก็เพิ่น มันบ่กว้างนะครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดกว้างๆพี่ว่ามีโกดังมีลานจอดรถมีหยังหลายอย่าง ก็สิมีรถฝั่งไทยที่ก็มีทุก งัวทุกหยังข้ามมาเนาะครับแล่นสวนมา ไปยังฝั่งลาว ครับก็ได้ลงมายังฝั่งไทยแล้วครับแล้วก็ ข้างซ้ายก็ได้เลี้ยวซ้ายไปสำหรับลานจอดรถเนาะครับสำหรับ ลานจอดรถบรรทุกเฮ็ดใบพันใบข้ามด่านครับ ก็สิถ่ายให้เบิ่งเฉพาะนำทางนำอันความสวยงามนี่แหละครับแต่ว่าหม้องตู้หม้องเฮ็ดเอกสารก็คือบ่คือบ่ไปยุ่งกับเพิ่นเนาะครับ ป้องกัน ครับนี่คือลานจอดรถ